ความแตกต่างของคนจน คนรวย และคนชนชั้นกลางพนักงานบริษัททั่วไปนะ ว่า สาม คนเนี่ยเขามีอะไรที่เขาแตกต่างกัน สิ่งนั้นนะคะก็คือคำว่า cash flow ค่ะทุกคน cash flow เนี่ยมันแปลว่ากระแสเงินสดนะคะ ดูนะคะว่า คนสามประเภทนี้เขามีกระแสเงินสดที่ต่างกันยังไง ขออธิบายคำศัพท์ก่อนนะคะ income statement นะคะ ก็คือเหมือนเป็นรายรับรายจ่าย income คือรายรับนะคะ แล้ว expense ก็คือรายจ่าย asset อ่ะก็คือทรัพย์สินนะคะ liability เนี่ยก็คือหนี้สิน โอเค แล้วเรามาเริ่มกันที่กระแสเงินสดของคนจนก่อนเลย เขาก็มีงานทำเนี่ยแหละ เขามีรายได้นะทุกคน รายได้เนี่ยมาจากงานอย่างเดียวเลย คือเงินเดือนนั่นเองที่เข้ามาปุ๊บ เสร็จแล้วเนี่ย เงินเนี่ยก็จะไปที่รายจ่ายเลยโดยตรง มีอะไรบ้างที่เป็นรายจ่าย ภาษี ค่าเช่าบ้าน ค่าค่าเดินทาง ค่าอาหาร หรือค่าเสื้อผ้าหน้าผม กระแสเงินสดแบบที่หนึ่งนะคะ เป็นของคนจน ซึ่งคนจนเนี่ยเขาไม่ได้มีทรัพย์สินหรือว่าหนี้สินเลยนะคะ มีแค่รายได้แล้วก็รายจ่ายสองอย่างเท่านั้น ต่อไปเป็นกระแสเงินสดของคนชนชั้นกลางนะ เขาก็จะมีความแบบซับซ้อนเพิ่มขึ้นนิดนึง คือเขาจะมีงานประจำนะคะ ทำงานบริษัทชีวิตดูดีมีสไตล์นะคะ เขาก็จะได้เงินเนี่ยจากเงินเดือนเหมือนกัน มีไลฟ์สไตล์ที่หรูหราหมาเห่าของเขานะคะ ก็คือ ไปที่หนี้สินก่อนเลย เพราะว่าคนชนชั้นกลางเนี่ยเขามีรายได้เยอะนะคะ เขาก็เลยจะเหมือนต้องมีบ้านมีรถแล้ว แล้วเขาจะมีหนี้สินของเขาก็คือค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่าบัตรเครดิตนะคะ เพราะว่าต้องแบบไปซื้อของบางอย่างที่เราอยากได้ แล้วแบบเพื่อนร่วมงานมีเราก็ต้องมีเราเรียนของลูกนั่นเอง ยังไม่พอนะคะ พอไปที่ หนี้สินเสร็จแล้วเนี่ย เขาไปที่รายจ่ายต่อเลย คือเงินเหลือเยอะ ภาษี ค่าเช่าบ้าน ค่าผ่อนรถ คนชนชั้นกลางมีเงินเยอะก็จริง แต่ว่ามีรายจ่ายเยอะเหมือนกัน ประมาณว่า ห้าสิบ ห้าสิบ คือได้มาร้อยหนึ่งใช้ไปร้อยยี่สิบ แถมเป็นหนี้ที่ต้องจ่ายทุกเดือนอีกต่างหาก ต่อไปเรามาดูกระแสเงินสดของคนรวยนะคะ ที่เราทุกคนอยากเป็นคนที่มีอิสรภาพทางด้านการเงินเนี่ย เขามีกระแสเงินสดที่ไม่เหมือนคนชนชั้นกลางกับคนจนยังไง อย่างแรกนะคะ คือรายได้ของเขาเนี่ยไม่ได้มาจากงานนะคะ ที่เขาทำไม่ได้มาจากเงินเดือนนะ แต่เขาอะมีอะไรทรัพย์สิน ทรัพย์สินก็คือคีย์หลักเลยที่จะทำให้คนรวยขึ้นได้จริงๆ โดยที่เราอาจจะออกแรงน้อยหรือออกแรงมาก หรืออาจจะใช้เวลาแค่นิดๆ หรืออาจจะใช้เวลามากเพื่อที่จะสร้างทรัพย์สินตรงนี้ขึ้นมา แต่พอเมื่อมันถูกสร้างขึ้นแล้วเนี่ย มันจะเป็นเหมือนเครื่องปั๊มเงินให้เราที่ทำให้เรามีเงินได้เรื่อยๆ ซึ่งเป็นอะไรที่คนชนชั้นกลางกับคนจนน่ะไม่มีนะคะ อย่างเช่นอะไร เขามีอสังหา เขามีหุ้น มีพันธบัตรรัฐบาล ซื้อพวก currency ต่างๆเก็บไว้อะหรือว่าเขามีลิขสิทธิ์ของเขาอย่างเช่นการแบบเขียนหนังสือหรือว่าการแบบสร้างผลงานศิลปินพอเขามีทรัพย์สินของเขาแบบนี้นะเงินที่เขาได้เนี่ยมันมาจากทรัพย์สินของเขาทั้งนั้น เงินที่เขาได้เนี่ยมาจากการที่เขาเนี่ยได้ค่าเช่าอสังหาได้เงินปันผลได้กำไรหรือว่าได้ค่าลิขสิทธิ์พอเขาได้เงินมาปุ๊บเนี่ยเขาก็เอาไปจ่ายค่าภาษีบ้างจ่ายค่าซื้อบ้านบ้างนะแล้วถามว่าคนรวยเนี่ยมีหนี้ไหมคะถามว่าคนรวยมีหนี้สินไหมคนรวยก็มีหนี้สินเหมือนกัน อย่างเช่นอะไรเออ credit card นะคะก็ใช้บัตรเครดิตเหมือนกันหรือว่าจะเป็นค่าแบบซื้อบ้านว่าไปกู้เงินมาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องใช้หนี้เหมือนกันแต่ประเด็นคือเขาอะเอาเงินที่เขาแบบมีหนี้เนี่ยเงินที่เขาหาได้เนี่ย ไปลงที่ทรัพย์สินแล้วทรัพย์สินเนี้ยทำให้เขาอะ มีรายได้เข้ามาสรุปคร่าวๆเลยอะคือคนจนมีงานประจำมีเงินเดือนแล้วก็มีรายจ่ายนะคะเงินก็จะออกไปแบบนี้เลยฟรึบ ไม่เหลืออะไรเลยไม่มีทรัพย์สินเลยคนชนชั้นกลางมีเงินเดือนมีงานประจำ มีหนี้ <laughs> ที่ต้องใช้แล้วก็มีรายจ่ายแต่อาจจะไม่ได้มีทรัพย์สินที่จะสร้างเงินนอกจากงานประจำ คนรวยไม่มีงานประจำ มีทรัพย์สิน มีรายได้แล้วก็มีหนี้กระแสเงินสด ที่มันไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงถ้าใครที่รู้ตัวแล้วว่าเราอะอยู่ในจุดไหนนะเราสามารถเปลี่ยนได้โดยการที่จากที่เราได้เงินเดือนมาเนี่ย เราอาจจะเอาไปลงที่ทรัพย์สินของเราเนื้อหาที่นุ่นได้ในวันนี้นะมาจากหนังสือพ่อรวยสอนลูกโดยคุณโรเบิร์ตคิโยซากิหนังสือแบบการเงินที่ดีที่สุดตลอดกาลที่นุ่นเคยอ่านมานะใครที่ขี้เกียจสุดๆอ่านเล่มนี้เล่มเดียวก่อนคือที่หนึ่งมันเป็นตำนานนะทุกคนอะถ้าใครที่สนใจเนี่ยนุ่นก็จะแปะลิงก์หนังสือเล่มนี้ไว้ให้ซึ่งคุณโรเบิร์ตคิโยซากิคนเนี้ยเขาเขียนหนังสือหลายเล่มมากๆนะคะแต่ว่าหนังสือเล่มที่นุ่นชอบมากที่สุดก็คือพ่อรวยสอนลูกเล่มแรกนะคะแล้วที่เหลือเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบ support กันคือเราต้องปูพื้นฐานก่อนโดยอ่านหนังสือเรื่องพ่อรวยสอนลูกหรือว่าเงินสี่ด้านที่นุ่นแปะไว้ให้ใครสนใจก็สามารถกดได้เลยจะบอกว่าหนังสือเล่มเนี้ยเปลี่ยนชีวิตนุ่นเลยแล้วนุ่นก็หวังว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตของคนที่มาดูด้วย